ภัยพิบัติ ไม่เคยคิดไม่มีคนคิดล่วงหน้า ภัยพิบัติด้านความมั่นคง อย่างตลาดทองภูมินี่มีการฝึกซ้อมไหม เวลาเกิดภัยพิบัติขึ้นมา อย่างภัยพิบัติจากธรรมชาติ ภัยพิบัติจากสัตว์ป่า เราจะป้องกันตัวเองยังไง นี่อาจารย์สันนี่หนีจากศาลาไม่ได้ จะไปบิณฑบาตก็ไม่ได้แล้วติดคุกแล้วเจ้าของ เกิดภัยพิบัติ จากธรรมชาติคือลิง มันมาบุกถึงวัด ดีนะของเรานี่เราคิดทัน มันมีลิงกระบุดโอ้ยตัวเท่ากับเจ้าด้าน เราเคยเจอมันครั้ง ที่ต้องทำไอ้กุฏิติดลูกกรงเหล็กติดอะไรต่ออะไรห้องน้ำยังติดลูกกรง ที่กุฏิเอ ศาลาพระพุทธ ห้องน้ำตัวข้างนอกที่ใช้ข้างนอกนี่ต้องติดลูกกรง เพราะว่า มันมีทั้งลิงกระบุดมีทั้งเสือ เสือมันเคยเอาเก้งเข้าไปกินอยู่ตรงที่ข้างห้องน้ำ แล้วพระเข้าไปเจิม กลับจากนี้ไปห้าทุ่มกว่ามั้งพระเลิกจากศาลาไป ไปเห็นมัน มันนอนกินเก้ง ตรงที่ข้างห้องน้ำตรงทางด้านระเบียงทางรถวิ่งได้ พอวันหลังมาเราเลยไปดูเห็นแต่เห็นแต่เลือดกับขน โอ้อันนี้มันขนเก้งขนแดงๆขนอีเก้ง ฉะนั้นถ้าไปเจอกันอย่างนั้นนะก็วิ่งเข้าห้องน้ำมันมีลูกกรงปิด ห้องน้ำข้างล่าง มีลูกกรงปิด ประตูนี่ยังประตูพลาสติกนี่ไว้ใจไม่ได้ต้องใช้ลูกกรงอีกชั้นหนึ่ง มันมากัน มันดาหน้ากันมาใส่เลยนะลิง มาเป็นสิบตัว มันดาหน้าเข้ามาหาเราเลย แต่ดีที่แรกเราว่าจะไปปลูกกล้วยข้างบนขึ้นไปหน่อยนึง โอ้โหถ้ามีสวนกล้วยอยู่นั้นเกิดเป็นที่ล้อมันมาเลยนะ แต่ข้างล่างนั้นไม่ใครกล้าลงมา ลิงตอนนี้อาจารย์สันนี่เป็นภัยใหญ่หลวงแล้วจะบิณฑบาตก็ไม่ได้แล้วมันบุกเข้าไปในศาลา ฉะนั้นเกิดภัยพิบัติอย่างช้างป่ามันลงมา มันเข้าไปในหมู่บ้าน หรือมันลงไปในตลาด แล้วเรามีความรู้ไหมผู้คนในตลาดเรื่องช้าง จะทำยังไง มีการฝึกอบรมกันไหม ชาวบ้าน พอช้างลงไปนี่ถ้าเราไม่มีความรู้เราต้องเข้าไปอยู่ในบ้านอย่างเดียว พวกเด็กเล็กเด็กแดงหมูหมา เอาเก็บเข้าไปในบ้านให้หมด เมื่อวานเนี่ยมันเป็นเรื่อง ก็พ่อหมาเนี่ย เราไม่ได้เอายางสติ๊กไปวันไหนเอายางสติ๊กไปหมามันก็ไม่กวนเราอยู่ในป่า พอหมาไอ้ช้างน้อยมันไล่หมามา หมาวิ่งมาหาคนวิ่งมาหารถเรา ไอ้ พวกแม่แปลกแม่ส้มแม่เส้มมันก็วิ่งตามไอ้ช้างน้อยมาอีกแบบนี้เออ เวรของกรรม หมา บัดนี้ช้างมันก็เลยเครียดจัดเลยบัดนี้มันก็เลยไม่สวยเลย มัน แล้วมันจะไปรื้อบ้านผู้จัดการก็เดินเข้าไปอยู่ในบ้านรอบบ้านอยู่นั่นน่ะไอ้ช้างน้อยมันก็เดินตามผู้จัดการน่ะ อยู่ในบ้านเขาอย่าไปรื้อบ้านเขาอย่าไปรื้อบ้านเขาเอาไว้เขาอยู่ มันจะไปรื้อห้องน้ำบัดนี้ไอ้ตัวช้างน้อยตัวเดียวไม่มีปัญหาหรอกแต่มันมีเพื่อนมันมาอีกสองสามตัวตามลงมา เฉพาะตัวช้างน้อยนี่ไม่มีปัญหาอะไรมันเล่นธรรมดาของมันแต่พวกเพื่อนมันมาที่นั่นตัวปัญหา เมื่อวานนี้ก็เลยโกลาหลกัน ตอนแรกเราถ่ายดีๆอยู่ตรงที่คอกแพะคอกเพอะก็ไม่มีอะไร ตั้งแต่หมาไม่เห่ามัน ตรงที่ไปอยู่ดงมันที่ทางลงไปไล่สารวัตรพระนั่นก็ไม่มีอะไรมันก็อยู่ใกล้ๆรถ อยู่ห่างรถขนาดนี้ขนาดไอ้ทีวีนี่แค่นี้ มันก็ไม่เป็นไรมันก็กินมันของมันเพราะรถเราก็จอด แล้วก็ ยืนเอากล้องวางบนหลังคาถ่ายรูปถ่ายอะไรก็ถ่ายกันอยู่ตั้งเป็นครึ่งชั่วโมง ตรงที่มันกินมันที่มันจะเดินผ่าน แต่พอมันข้ามมาทางนี้ทางวัดหนองแดง มันมาเข้าไปในวัดหนองแดงอีก เจ้าอาวาสก็มาอยู่อีก เลยพากันไป ให้มันเอามันออกจากวัดหนองแดง พอออกจากวัดหนองแดงมาหมามันเห่าบัดนี้เอาเลยบัดนี้ โกลาหลกัน เนี่ยมันไม่มีความรู้เรื่องภัยพิบัติ นี่เด้นี่นี่นี่จันปิ่น เราชวนไปฟัง เรานิมนต์ไปฟังที่ กองทัพภาคที่สองเวลาเขาบรรยายความมั่นคง บรรยายความมั่นคงบรรยาย ตัวปัก มีความรู้ที่ไหน ช้างลงไปทองภูมิเนี่ยโอ้ยโกลาหลกัน ลงไปแถวปมเปลงไปแถว เกิดโกลาหลกัน คนก็อยากออกมาดูช้าง ออกมาดูได้ แต่เรามีความรู้ไหมที่ว่าเราจะดูแล้วปลอดภัย หมา ไปเห่า ไอ้ฮิปปี้มั้ง แปะเดียว แอ๊กเดียวคาที่ <laughs> ไปเห่ามันอยู่ที่นู่นที่ร้านไอ้ ร้านก๋วยจั๊บมันลงไปในตลาดร้านก๋วยจั๊บตรงถนนปอมเปนมันมีร้านก๋วยจั๊บ ไปเห่ามันมันเอาแอะเดียวมันเตะด้านข้างอย่างนี้นะหมาช้างมันเตะขาหลังนี่มันเตะด้านข้าง มันโยนไปหน่อยๆเลยแต่ว่ามันไปแอะเดียว ไม่ตายแต่ลุกไม่ขึ้น <laughs> ร้องแอะเดียว เรียบร้อย เมื่อวานนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อวานนี้ที่มันโกลาหลกัน พอหมาเห่าหมาเห่าหมามันวิ่งมาหาคนไอ้ช้างน้อยก็ไล่ช้างไล่หมามา แต่ถ้าไอ้หัวบาดนี่มันเอาตายเลยนะหมา มันไล่ถ้ามันมันหมาไปเห่ามัน เจ้าหัวบาดนี่มันเอาเลยมันไล่ไม่หยุดเลยไล่หมาหมาก็วิ่งมาหาคนอยู่ตรงนี้ ฉะนั้นเกิดภัยพิบัติ อย่างน้ำท่วม เรามีความคิดก้าวไกลแค่ไหนที่เราจะป้องกันน้ำท่วมได้ เรามีอะไรเป็นเครื่องมือมีอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่างน้ำท่วมวัดมณีการปีห้าสี่ ทำไมเราป้องกันได้ พอเรามีหน่วยข่าว ของกรมชลหน่วยข่าวของพวกชาวบ้าน ที่เขามาใส่บาตร ฉะนั้น การทำงาน บางอย่าง เขาไม่ได้เอางานเป็นตัวตั้งเขาเอาผลประโยชน์ที่เขาจะได้เป็นตัวตั้ง เมื่อเอาผลประโยชน์ของตัวเองเป็นตัวตั้งแล้วมันอะไรก็ตามมันก็เป็นไปตามนั้น ก็เราก็เลยพูดได้สั้นๆว่า อย่าลืมกรรไกรไว้ใน ท้องหมอท้องพยาบาลนี่เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าลืมไว้ในท้องคนไข้ มีดผ่าตัดผ่าเติดไว้ในท้องคนไข้เนี่ย เป็นธรรมดา แต่ถ้าไปลืมไว้ในท้องหมอนี่ผิดปกติ แต่ลืมไว้ในท้องคนไข้นี่เป็นธรรมดาเพราะเปิดแผลแล้วก็เอาเก็บไว้นั่นเก็บไว้ในท้องคนไข้ ฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการอะไรถ้าเราอย่างทุกวันนี้ ถ้าเกิดสึนามิแถวฟิลิปปินส์แถวอินโดนีเซียด้านตะวันออก น่ากลัวอยู่ หรือเกิดภัยพิบัติ อย่างแถวเขื่อนภูมิพลเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ขึ้นมา เกิดรอยแยกใหญ่ขึ้นมา มันมีรอยเลื่อน แถวเขื่อนภูมิพลแถว ฉะนั้น ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น เรามีความรู้พอไหมที่จะเอาตัวรอด อย่างแผ่นดินไหวขนาด ห้าจุดห้า ลิตรหรือขนาด เจ็ดจุดห้า ลิตร ก้อนหินบนภูเขาเนี่ยมันจะหล่นลงมา พอมันหล่นลงมาแล้วเราจะไปทางไหนเราจะต้องดูอะไรเป็นหลัก เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่จะดูเป็นหลักไฟฉายไฟเฉยเวลามันเกิดกลางคืน เทียนไขอยู่ที่ไหนไฟฉายอยู่ที่ไหน แล้วเราจะสื่อข่าวฟังข่าวจากอะไร อย่างองค์โทรศัพท์นี่ใช้ไม่ได้เลยนะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ เพราะไอ้ตัว กระจายข่าวกระจายคลื่นในภาคพื้นดินมันพังหมด เสามันพัง ตัวกระจายคลื่นในภาคพื้นดินมันพัง มันก็ใช้ไม่ได้โทรศัพท์มีไว้หนักเฉยๆฉะนั้นวิธีคิดพวกนี้เราจะต้อง อย่างการเป็นตัวประกันอย่างอาจารย์ปิ่นเพราะไม่มีความรู้ ไปเสียงแข็งใส่เขา พอไปเสียงแข็งใส่เขาเขาโหเขาไม่ว่า เพราะเขาไม่เขามีอาวุธ เรามีแต่มือเปล่าๆเราจะไปเสียงแข็งใส่เขาได้เวลาเป็นตัวประกัน เราต้องยืดเวลาให้ยาวที่สุด เดี๋ยวจะมีหน่วยซิลเข้ามาช่วย ถ้าหน่วยซิลมาเขาจะส่งสัญญาณอะไร เขาจะส่งสัญญาณเสียงระเบิด ดับ สตินัดแรก ระเบิดดับสตินัดแรกเนี่ย ถ้าไม่มีการฝึกมาเนี่ย จะงง แต่ถ้าฝึกมาแล้วก็จะ มุดหัวลง นอนราบลง จะนอนตะแคงนอนหงายนอนอะไรก็ตามขอให้มุดหัวลง ถ้าเราฝึกมา เสร็จแล้วหัวไหนโผล่บัดเขาก็จะเก็บหัวนั่นน่ะหัวที่โผล่ อย่างไอ้ผู้บัญชาการเรือนจำมาอยู่ที่สามแยกทับศิลา นั่งทนโท่อยู่ก็เข้าตรงนี้เลย เข้าใต้ตา ผู้บัญชาการเรือนจำใครต่อใครเพราะหัวในโผล่ไม่ได้ หัวในโผล่เขาเก็บหมด พอหัวโผล่ก็เก็บ เขามีมาตรฐานการของเขาแบบนั้นถ้าคนที่ฝึกมาเขาก็ทิ้งลาดตัวลาดลง พอทิ้งตัวลาดลงพอเสียงดังปั้งทิ้งตัวลาดลงแล้วก็รอด ไม่ตาย มันแม่นขนาดนั้นพวกพวกหน่วยซิล อาจารย์ปิ่นนี่ไปแข็ง เราก็ดึงเข้าไปอยู่ในวนวังวนนั้นอีก สนุกเลยบัด เราก็หนีมานอนอยู่ที่สามเหลี่ยมรถไฟสองเดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมพามีนาปลายปลายมีนากลางกลางมีนาเราถึงขึ้นมาโอ้ยขึ้นมานี่อาจารย์วื่นโวยวายเลย ญาติมาจากสกลมานอนอยู่ที่นี่เฝ้าอยู่ตั้งสองอาทิตย์มานอนอยู่ที่ เขามาด้วยถุงทะเลถุงสีน้ำตาล ถุงสีน้ำตาลใหม่เอี่ยมเลย มานอนเฝ้าอาจารย์อยู่นี่อาจารย์ไม่ยอมมาสักที โวยวายอาตมาเลยนะอาจารย์ลื่น <laughs> ลื่น ท่านตั้งสติลองคิดดูก่อนดีว่า วัดอุดม มาถึงพักโคนมาสิบห้ากิโลเราก็เปลี่ยนรถคันรถจอดหน้าบ้านเอารถหลังบ้านออก มาถึงอำเภอสว่างมาเปลี่ยนอีกคันหนึ่ง เปลี่ยนรถจากอำเภอสว่างรถพังโคนมาส่งถึงสว่าง รถสว่างถึงมาส่งถึงสถานีรถไฟ พอลงสถานีรถไฟเสร็จก็ ให้พระขาวขนของเข้าห้องประชุมไปนอนอยู่ที่ห้องประชุม พอไปถึงในสถานีก็ถามว่าหลวงพ่อจะกลับวันนี้แล้วกลับแล้วบอกผู้ว่าให้ด้วย เราจะกลับวันนี้แหละแต่ยังไม่รู้ว่าจะลงที่ไหน จะลงที่ดอนเมืองหรือจะลงที่สามเสนหรือจะลงที่หัวลำโพง หรือจะลงที่ไหนไม่รู้ เราจะลงก็ต่อเมื่อเราถึงอยุธยา เราถึงจะบอกว่าเราจะลงที่ไหน ขณะลงรถไฟเรายังไม่บอกเลยว่าเราจะลงที่ไหน เราจะลงสามเสนหรือจะลง หัวลำโพงหรือจะลงดอนเมืองหรือจะลงบางซื่อก็ยังไม่รู้ เดี๋ยวไปถึงอยุธยาเราจะบอกผู้ว่า พอมาถึงอยุธยาแล้วเขาก็พวกนั้น ก็พวกไอ้ใน พวกตำรวจ ในรถไฟหลวงพ่อหลวงพ่อจะลงที่ไหนเดี๋ยวผมจะได้บอกผู้ว่าให้ ลงสามเสนใกล้ๆบ้านหน่อย พอข้ามสามเสนปั๊บก็เข้าสามเหลี่ยมรถไฟ คนขับรถมันก็ มารับ แล้วก็เลยไปนอนอยู่ที่ตู้รถไฟนี่ ตู้ที่เราเอามาส่งอยู่ที่ข้างกุฏิเรา เราอยู่นั้นสองเดือนกว่า เราคิดอะไร อีกกี่ปีข้างหน้าพระศรีอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้ มันมีเครื่องคิดเลขยี่สิบห้าหลัก โอ้จำตัวเลขไม่ได้ เลขศูนย์มันตกอยู่ที่ร้อยตัว เลขศูนย์ร้อยตัว ไม่รู้จะคิดเป็นอะไร ก็เลย คิดยังไม่เสร็จหรอกก็เลยกลับมาก่อน เครื่องคิดเลขมันถ้าได้เครื่องคิดเลขห้าสิบหลักน่าจะคิดได้นี่ได้ยี่สิบห้าหลัก มันตัวทดมันเยอะ เราจะรู้กำหนด วันที่พระศรีอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้ ร้อยปีบวกปีหนึ่งร้อยปีลบปีหนึ่ง มันมีสูตรสองสูตร เขาเรียกว่าสังวิวัฏกัป ร้อยปีบวกปีหนึ่ง ถ้าสังวัฏกัปร้อยปีลบลบปีหนึ่ง ตอนนี้ยุคสังวัฏกัปร้อยปีลบปีหนึ่ง พออายุไขคนสิบสี่ปีเป็นอายุไข เกิดมิคสัญญียุค ทุกคนมีเครื่องประหารในมือฆ่ากัน หนูได้รอยเลือด เดี๋ยวพวกอยู่ป่าอยู่เขา พวกไปบำเพ็ญเพียรอยู่ตามป่าก็จะออกมาดูว่ามันเกิดกึกก้องเกิดโลกัมปนาตอะไร มาเห็นแต่คนตาย พวกนี้ก็เกิดความเมตตาสงสารซึ่งกันและกันเกิดพรหมวิหารสี่ขึ้นมา วันนี้ผงฝนโบกกระพัดก็ตก หลากเอาซากศพลง ทะเลหมด มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา วันนี้ก็ร้อยปีบวกปีหนึ่งร้อยปีบวกปีหนึ่ง พ่อแม่ อายุสิบสี่ปีเป็นอายุไข ลูกก็จะได้ยี่สิบปีเป็นอายุไข ลูกของคนอายุไขยี่สิบปีก็จะได้ยี่สิบห้าปีเป็นอายุไขอายุไขเจริญขึ้น แต่แต่สูตรมันจริงๆคือร้อยปีบวกปีหนึ่ง แต่เวลา ในภาคปฏิบัติจริงๆมันบวกได้ห้าปีสิบปี เหมือนกับทุกวันนี้ร้อยปีลบปีหนึ่ง แต่คนตายอายุห้าสิบหกสิบเป็นจำนวนมาก อายุห้าสิบกว่าหกสิบห้าสิบกว่านี้ก็ตายแล้วเป็นจำนวนมาก ยี่สิบสามสิบก็ตายเป็นจำนวนมาก ฉะนั้น สังสารวัฏกับสังวัฏกัปกับสังวิวัฏกัปเป็นตัวกำหนด แล้วพออายุไขของคน สูงขึ้นไป เป็นล้านปีเป็นอายุไข แล้วก็จะบ่นอยากจะตาย กูเกิดมาตั้งล้านปีแล้วไม่เห็นมันตายสักที กูอยากจะตายแล้ว พอมีคนตายขึ้นมาบัดนี้ก็อายุไขลดลงลดลงลดลง เหลือแสนปีเป็นอายุไข พระศรีอริยมไตรมาเกิด พอพระศรีอริยมไตรมาเกิดแล้วก็ เกิดในตระกูลของพราหมณ์ปุโรหิต ตอนนี้ตระกูลพราหมณ์ปุโรหิตเป็นใหญ่เป็นผู้ปกครอง กษัตริย์เป็นเสนาบดี พอเกิดเสร็จแล้วก็ สี่พันปี และสี่หมื่นปี แล้วก็ออกบวช ปฏิบัติธรรมอยู่แค่เจ็ดวัน ได้เป็นพระพุทธเจ้า ที่ พุทธคยานี้จะเป็นสวนสาธารณะในยุคนั้น แผ่นดินสูงขึ้นมาโยชน์สิบหกกิโลเมตร การตรัสรู้ในห้าองค์นี้จะอยู่ในบริเวณเดียวกันหมด พระพุทธเจ้าตรัสรู้ในบริเวณเดียวกันหมด พอตรัสรู้แล้วก็จะเดินไปทางทิศเหนือสามเก้า ก็จะเห็นที่พระเจ้าสมณโคดมตรัสรู้ แล้วเดินทิศตะวันออกอีกสามเก้าก็จะเห็น จะเดินเป็นฟันปลา ที่ตรัสรู้ของพระเจ้า ทั้งห้าองค์ เรียกว่าภัทรกัป พิจารณาอริยสัจสี่อยู่หกวันหกวันวันที่เจ็ดก็ได้ตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พอตรัสรู้เสร็จปุ๊บ ดอกมณฑาก็ร่วงมาจากสวรรค์ คนทุกคนเห็นดอกมณฑา หยิบดอกมณฑาขึ้นมา เราจะไปฟังเทศน์พระเจ้าเพียงแต่ดำริว่าเราจะไปฟังเทศน์พระเจ้า ร่างกายไปถึงเลย ในสถานที่แสดงธรรมแสดงธรรมในที่พุทธคยา แสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ได้พระสงฆ์สาวกถึง แปดหมื่น องค์ ได้อุบาสกอุบาสิกาทั้งหมดในที่เดียว ไม่ต้องตามหาเหมือนกับผู้เจ้าของเรา ผู้เจ้าของเราเนี่ยจะต้องเดินตามหา สาวก ต้องเดินตามหาเอา ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติในด้านศีลธรรม เราต้องคิดล้ำยุค มันถึงจะไม่ล้าสมัย ถ้าเราไม่คิดล้ำยุค มันเป็นคนล้าสมัย พระเณรไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผู้คนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงในความคิดตัวเอง มันเป็นไปได้หรือ อย่างเราพูดเรื่องสึนามิอย่างนี้มันเป็นไปได้หรือ เราพูดเรื่องภัยพิบัติมันเป็นไปได้หรือ เป็นไปได้หรือไม่ได้เขาต้องมีหลักสูตร มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ใครจะบอก มันจะบอกเราหรือไม่บอกภัยพิบัติ ฉะนั้นถึงว่าภัยพิบัติอุบัติเหตุ มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้คำว่าอุบัติเหตุหรือภัยพิบัติ แต่เวลาป้องกันตัวเองต่างหาก ที่มีความรู้ไม่มีความรู้ <coughs> อ่ะ หัว ยาว เท่ากับเมื่อวาน เก้าโมง เฮ้ยยาวเอาบางสกุลก่อน เราจะฉันเลยนะ <laughs> เมื่อวานนี่ไอ้ร้านแก้วฟ้ามกับนายหวายนะมันมันโผล่หน้ามามันก็บอกแล้วว่าจะมาขอพรหลวงพ่อปีใหม่ มันถวายน้ำถวายน้ำเสร็จแล้วไปไปไป เฮ้ยนี่เราถวายให้พรยังยังหลวงพ่อยังไม่ได้ให้พร <laughs> ได้ของเขาแล้วไล่เขาหนีเลย อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโข สัพเพสัตตามลันติจา มาริสุจามริสเล ตาเทวะหังมริสามิ นัตถิเมเอตสังสโย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตอาทินังเปตานาอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมยังขิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรตุสังกปา ยังโดอาปานะระโสยถามณีโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ